สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พอดีผมได้รับคอมเมนต์จากเพื่อนนัก DIY นะฮะที่คอมเมนต์สอบถามเข้ามานะฮะอยากจะให้ผมแนะนำการต่อแอมป์จิ๋ว ZK-MT ยี่สิบเอ็ด นะครับที่อยากจะต่อกับซับแปดนิ้วหนึ่งดอกกลางสองดอกสี่นิ้วนะฮะและก็เสียงแหลมสองนิ้วสองดอกนะฮะและมีบอร์ด Step Up Boost Converter นะฮะคลิปนี้ผมก็เลยจะมาให้แนวทางการต่อเบื้องต้นนะครับสำหรับเพื่อนนัก DIY แหล่งจ่ายไฟในคลิปนี้ผมจะใช้แบตลิเธียมฟอสเฟต สิบสองจุดแปด โวลต์นะฮะมาต่อเข้าบอร์ดเพิ่มไฟนะฮะ Step Up Boost Converter หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับสำหรับหลักการการปรับไฟเลี้ยงเนี่ยจะดูสเปคของ ไอ ซี ภาคขยายของตัวแอมป์จิ๋วเป็นหลักนะฮะซึ่ง ไอ ซี ภาคขยายของบอร์ด ZK-MT ยี่สิบเอ็ด เนี่ยกำลังขับของซับวูเฟอร์เนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์นะครับและก็ซ้ายขวาจะอยู่ที่ข้างละ สี่สิบ วัตต์นะฮะและไฟเลี้ยงที่เหมาะสมสำหรับบอร์ดนี้ไม่ควรจะเกิน ยี่สิบเอ็ด โวลต์ DC นะฮะเนื้อหาหลักนะฮะผมจะให้เป็นวงจรการต่อภาคจ่ายไฟนะครับว่าจะต่อแบต วัดโวลต์และก็ step up ต่อยังไงนะครับและวิธีการต่อลำโพงเบสกลางแหลมพร้อมทดสอบการใช้งานนะฮะก่อนอื่นเนี่ยผมจะแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับว่าคลิปนี้เราจะใช้อุปกรณ์อะไรบ้างเริ่มต้นที่แอมป์จิ๋ว ZK-MT ยี่สิบเอ็ด เป็นระบบ สองจุดหนึ่ง Channel นะฮะและก็ Step Up Boost Converter หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ตามเงื่อนไขคอมเมนต์ที่เพื่อนนัก DIY คอมเมนต์เข้ามานะครับและก็จะต่อโมดูลวัดแบตเตอรี่ด้วยนะครับผมใช้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตแรงดันเริ่มต้นที่ สิบสองจุดแปด เต็มที่ สิบสี่จุดหก ต่อในระบบ ซี เอส ความจุที่ หก แอมป์อาว นะฮะ และก็จะมีอ่าแจ็คชาร์จนะครับแล้วก็สวิตช์ main on off นะฮะเดี๋ยวไปดูวงจรกันต่อเลยนะฮะ วิธีการต่อใช้งานแอมป์จิ๋ว ZK-MT ยี่สิบเอ็ด สำหรับผู้เริ่มต้นนะฮะวงจรนี้จะใช้ไฟเลี้ยงจากแบตเตอรี่แพ็ค สิบสองจุดแปด โวลต์ หก แอมป์อาว เริ่มต้นวงจรที่แจ็ค DC ชาร์จต่อตรงเข้าแบตเลยและสายสีแดงจากขั้วบวกของแจ็ค DC ชาร์จต่อมาผ่าน main switch on off ต่อสายขั้วบวกของโมดูลวัดแบตมาเข้า main switch ขา on สายขั้วลบจากโมดูลวัดแบตมาเข้าขั้วลบของแจ็ค
ต่อ
DC ชาร์จสายสีแดงไฟเลี้ยงบวกจากขา
ต่อ
on main switch มาเข้า step up input สายสีดำจากขั้วลบแจ็ค
ต่อ
DC ชาร์จมาเข้า input บวกของ step up ไฟจากแบตเตอรี่
ปรับ
สิบสอง โวลต์เป็น ยี่สิบเอ็ด โวลต์มาเลี้ยงแอมป์จิ๋ว ZK-MT ยี่สิบเอ็ด ต่อไปมาดูการต่อลำโพงเข้ากับแอมป์จิ๋วนะครับ การต่อลำโพงเข้าแอมป์จิ๋ว ZK-MT ยี่สิบเอ็ด เริ่มต้นที่ลำโพงซับวูเฟอร์ S บวกสายสีแดงคือขั้วบวกของลำโพง S ลบสายสีดำคือขั้วลบของลำโพงซับนะฮะลำโพงที่ใช้ห้ามต่ำกว่า สี่ โอห์มในคลิปผมใช้ลำโพง แปด นิ้ว สี่ โอห์ม หนึ่งร้อย วัตต์ลำโพงเสียงกลางสามารถที่จะต่อตรงเข้า Channel อาร์ แอล ได้เลยแต่ลำโพงเสียงแหลมจะต้องคั่นด้วยค่าปาเสียงแหลมนะฮะก็คือค่า สามจุดสาม ไมโคร ห้าสิบ โวลต์ต่อที่ขั้วบวกของลำโพงเสียงแหลมการต่อลำโพงระหว่างเสียงกลางกับเสียงแหลมจะเป็นการต่อแบบขนานกันบวกต่อบวกลบต่อลบและลำโพงกลางแหลมซ้ายขวาก็ต่อเหมือนกันนะครับจิ๋ว
และ แอม
ZK-MT ยี่สิบเอ็ด เป็นระบบ สอง จุดหนึ่ง Channel สเปคกำลังวัตต์สูงสุดของ Channel Sub จะอยู่ที่ แปดสิบ วัตต์ และสเปค Channel อาร์ แอล ซ้ายขวาจะอยู่ที่สูงสุดที่ สี่สิบ วัตต์นะครับ การเลือกใช้ลำโพงก็ใช้ให้เหมาะสมกับสเปคของตัวบอร์ดครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาผมก็ทำการต่อสายตามวงจรเสร็จแล้วนะฮะ ก็เหลือแค่ป้อนไฟแล้วก็มาดูไฟกันนะครับว่าในส่วนของไฟเนี่ย Input Output เนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะต่อสายแบตเข้าไปในวงจรเลี้ยงมานะครับ ก็จะมาขนานกับแจ็ค dc ชาร์จนะฮะในจุดนี้นะครับ ผ่าน main สวิตช์ on off นะฮะนี่นะฮะปุ๊บนี่นะฮะไฟในจุดนี้จะเป็นไฟตามแบตนะครับ อันนี้ก็คือโมดูลเช็คแบตนะฮะตอนนี้ไฟจะอยู่ที่ สิบสามจุดหก โวลต์นะครับ แล้วก็ไฟที่มาหา step up นะครับ อ่า มาดู Input นะครับ ไฟ Input อ่า วัดได้ สิบสามจุดสาม นะครับ อ่า ไฟขาออกนะฮะ ก่อนที่จะเข้าตัวแอมป์จิ๋วนะครับ นี่นะฮะ ผมปรับไว้อยู่ที่ ยี่สิบสอง นะครับ จะปรับลงให้ได้ ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ นี่นะครับ อ่า ไฟที่จะจ่ายให้กับแอมป์จิ๋ว ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ นี่นะฮะ เพราะว่าบอร์ดนี้นะครับ ไฟที่เหมาะสมเนี่ย จากที่ดูจากสเปค ไอ ซี แล้วนะฮะ อย่าให้เกิน ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ นี่นะฮะ แต่ที่เขาระบุก็คือ ยี่สิบสี่ เนี่ย ผมว่าถ้าเราใช้งานเนี่ย ไอ ซี จะร้อนนะครับ แล้วก็จะทำให้ใช้งานได้ไม่นานนะ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะฮะ ต่อไปไปดู อ่า การต่อลำโพงนะครับ แล้วก็ทดสอบนะฮะ และนี่ก็คือลำโพงที่ผมจะทดสอบในคลิปนี้นะฮะ ซึ่งลำโพง sub เนี่ยผมก็จะใช้ sub แปดนิ้วนะครับ สี่โอห์มร้อยวัตต์นะฮะนี่นะครับ แล้วก็ลำโพงเสียงกลางแหลมก็จะต่อตามวงจรนะฮะ อยู่ในตู้ก็จะมีคาปาคั่นอยู่แล้วนะครับ นี่นะฮะ ต่อตามวงจรนะครับ ก็เหลือแค่ต่อไฟเลี้ยงเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวมาทดสอบกันครับทำการ on สวิตช์ main หลักครับ อ่า ต่อไปก็เปิดสวิตช์ที่บอร์ดนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับพวก preset การปรับเนี่ยผมจะปรับไว้ตรงกลางทั้งหมดนะครับ อ่า แล้วก็ on สวิตช์ครับ อ่า อันนี้เปิดแล้วนะฮะ แอมป์จิ๋วไฟติดแล้วนะครับ ต่อไปทำการเชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็ทดสอบเปิดเพลงฮะ
Selamat datang D J Rizky Irfananda M enam puluh sembilan Project Perform Togu Music.
Crashing, hit a wall. Right now, I need a miracle. Hurry up now, I need a miracle.
สำหรับการชาร์จแบตนะครับ เราก็สามารถที่จะนำเอาอะแดปเตอร์ชาร์จนะฮะมาเสียบเข้าในตำแหน่งแจ็ค dc ชาร์จตัว main ได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้อง on สวิตช์หลักนะครับ สังเกตว่าตัวโมดูลวัดแบตเนี่ยจะวัดแบตอยู่ที่ สิบสองจุดหก โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบไฟอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็เสียบชาร์จให้ดูนะฮะ อ่า ดูนะครับ นี่นะฮะ ในตำแหน่งโมดูลวัดแบตเนี่ยไฟก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ในจุดนี้เราสามารถที่จะชาร์จตรงได้เลยนะฮะ ไม่ต้องเปิดสวิตช์ตัว main สวิตช์ของบอร์ดนะครับ ครับ เสร็จแล้วนะฮะสำหรับแนวทางการต่อแอมป์จิ๋วระบบ สองจุดหนึ่ง Channel พื้นฐาน ตามคอมเมนต์ที่เพื่อนนัก DIY สอบถามเข้ามานะฮะ ซึ่งผมก็แนะนำตามเงื่อนไขของเพื่อนนัก DIY ที่บอกอุปกรณ์มานะครับ หวังว่าคลิปคงเป็นแนวทางเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนนัก DIY ที่จะไปประยุกต์ใช้งานกับตู้ลำโพงของท่านเองนะฮะ ยังไงไฟเลี้ยงก็อย่าให้เกิน ยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ และก็สเปคของลำโพงก็อย่าให้ต่ำกว่า สี่ โอห์มนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะฮะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับ channel JEK DIY เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ